สิเฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้
แกงหน่อไม้อ้าย ว่าสิแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง
ดังเตาแบบบ้านๆ เฮาเนาะ
แม่นอ้าย หน่อไม้ได้ หน่อไม้เฮาไปหามื้อวานนี่ ไปหาหน่อไม้มื้อวานนี่ แล้วก็ต้มไว้ ต้มไว้แล้วมาแกง หน่อไม้สดเด้อ้าย บ่แม่นหน่อไม้นั่น ต้มให้มันจืดก่อน ก่อนที่เฮาจะไปแกง
อันนี้
อันนี้น้ำยานาง คั้นน้ำยานางข้นๆ เลย จั่งแซ่บ เห็นบ่ ได้การเลยอ้ายบัดนี้
ต่อไป
ใส่เห็ด ใส่เครื่องมันก่อน
มีหยังแหน่
มีเห็ดหูหนู เห็ดเข็มทองอ้าย เห็ดหูหนู เห็ดเข็มทอง ข้าวโพดอ้าย
บักอึ
แม่น จั่งหวาน ฟักทองอ้าย บักอึจั่งใด๋ บ้านนอกแท้ ฟักทอง ใส่ลงไปเลยอ้าย ใส่แล้วก็คนอ้ายบัดนี้ เต็มหม้อเลยอ้าย
อ๋อ แล้วซุมนี้เด้บ่ใส่ติ
บ่ ถ้าใส่ทีหลัง
ผักขา บักบวบ
ถ้าใส่ทีหลังอ้าย โอเค เอาไปข้างซะก่อน
เอาเดือดแล้วเฮ็ดหยังบัดนี้
ปรุงอ้าย ปรุง
เอาหยังใส่แหน่นี่
อันนี้พริกกับข้าวเบียร์ รู้จักข้าวเบียร์บ่ มักเผ็ดหน่อยก็ใส่พริกหน่อย มักเผ็ดหลายก็ใส่พริกหลาย ผู้ใดมักหลายๆ ก็ใส่ลูกโดด นี่อ้าย เขาเอิ้นว่าลูกโดด ใส่ลงไปเลย มักเผ็ดหลายใส่หลาย มักเผ็ดหน่อยใส่หน่อย ใส่ลงไปเลยอ้าย
ใส่ลูกโดดแล้วค่อยจับ
แม่น
อันนี้หยังบาดนี่
ปลาแดก
สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยปลาแดก
ใส่หลายแซ่บหลายปลาแดก ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ปรุงไปเลย
น้ำปลา
ใส่ลงไป คน ให้มันแซ่บจักหน่อยแล้วก็ ถือว่าบักอึสุก เฮาก็ซิมเบิ่งอ้าย
ตาแซ่บขนาด ป๊าด แกงหน่อไม้ตาแซ่บคัก ตอนสุดท้ายบ่
แม่น ใส่ผัก
ใส่บักบวบ นี่ล่ะแนวมัก บักบวบ
ให้บักบวบสุกแล้วก็ใส่อันผักอีตู่ แล้วก็ใส่ผักขา แล้วก็ปรุงเลยอ้ายบัดนี้ ให้บักบวบสุกจักหน่อยก่อน เอาคนให้ คนอ้าย แล้วเฮาก็ซิมเบิ่ง แซ่บบ่
เป็นจั่งใด
แซ่บแล้วเนาะ เอาผักอีตู่ใส่ ผักอีตู่ใส่ คนให้เป็นรสชาติผักอีตู่ก่อน
คือบ่เอาผักขาใส่
ก็สิใส่นี่ล่ะ ใส่ผักอีตู่ แล้วก็ซิมเบิ่ง
บ่เป่าเลยติ
โอ้ย สุดยอด
ลวกปาก
ต้องใส่เป็นก้านจั่งซี้ จั่งกินง่าย โอ้ย หอม หอมบ่อ้าย
หอมหอม อันนี้คือเรียบร้อย
เรียบร้อย
พร้อมกิน
แม่น ตักไปกินได้เลย ซิมอีกเทื่อนึงก่อน แซ่บ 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 แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ก็แล้วแล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บคัก ฮ้อนๆ ครับ ตำบักหุ่ง ทีเด็ด แกงหน่อไม้พร้อมเสิร์ฟแล้ว ตำบักหุ่งพร้อมติ
แม่น แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ กับตำบักหุ่งเผ็ดๆ แซ่บคักอ้าย มักบักหุ่ง ตำกินกับแกงหน่อไม้
เอาแบบเผ็ดๆ จ๊าบๆ
เผ็ดตายบ่เอาเรื่องบ่
แม่น
เดี๋ยวจะเฮ็ดให้กินแซ่บๆ เลยอ้าย พอบ่พริก เผ็ดคักเด้หมากพริกอันนี้ เผ็ดคัก กระเทียมใส่นำ จั่งหอม แล้วก็เอาหมากเล่นใส่เนาะอ้าย เสร็จเรียบร้อยแล้วอ้าย
ป๊าด ตาแซ่บ
แซ่บปะ เดี๋ยวตักแกงหน่อไม้ไปกินเลยบัดนี้เฮา